Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พฤษภาหลอน ประยุทธ์ เสียวสันหลัง กบฏภาค 2 โผล่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พฤษภาคมนี้ อุณหภูมิการเมืองน่าจะเดือดไม่แพ้สภาพอากาศ เผลอๆ คุกรุ่นกันตั้งแต่เดือนเมษายน ตามปฏิทินทางการเมืองที่เปิดประชุมสภาสมัยสามัญเดือน 5 ของปี ฝ่ายค้านเตรียมจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังฉีกแผลเตรียมไว้ในการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 แล้ว ฝ่ายค้านตั้งใจจะโรยเกลือใส่แผลที่ได้ฉีกเอาไว้ แต่นั่นมันไม่ได้น่ากังวลเท่ากับสถานการณ์ของบิ๊กตู่ในรัฐบาลที่นาทีนี้แทบไว้วางใจใครไม่ได้ เนื้อหาไม่น่ากลัวเท่ากับคนกันเอง บิ๊กตู่ก็เสียวสันหลัง กลัวจะมีรายการกบฏภาค 2 โผล่ขึ้นมาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันไม่ได้น่าระแวงแค่ 18 สส พรรคเศรษฐกิจไทย ภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา แต่ยังรวมถึงบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ ที่วันนี้ไม่มั่นใจว่ายังเห็นบิ๊กตู่เป็นน้องสุดเลิฟอยู่หรือเปล่า ระยะหลังทำตัวเหินห่างกับสองปอ ทั้งปอประยุทธ์ และปอป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อาการมันออกว่าไม่สนิทใจต่อกัน แม้แต่ในพรรคพลังประชารัฐที่ตะโกนเป่าๆว่าสนับสนุนบิ๊กตู่เต็มที่ หากถึงเวลาจริง บิ๊กป้อมกดปุ่มให้ทำ ลูกพรรคเชื่อป้อมมากกว่าเชื่อตู่แน่ไม่เพียงเท่านั้นยังมีพรรคภูมิใจไทยของเสี่ยหนูอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคที่นับวันตัวใหญ่ขึ้นจากปฏิบัติการกวาดต้อนสสนกแลเข้ามาอยู่ในซุ้มบุรีรัมย์จนปริมาณใกล้จะเท่ากับพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้ว นาทีนี้พรรคภูมิใจไทยอยากได้อะไรแทบจะบีบคอบิ๊กตู่ได้เลย อย่างล่าสุดเพิ่งจะลงนามร่างพรบกัญชา กัญชง โปรเจกต์ของพรรคสีน้ำเงินส่งไปที่สภานี่ถ้าสถานการณ์ปกติยากที่บิ๊กตู่จะเซ็นอย่างง่ายดาย เพราะรู้ว่ากฎหมายฉบับนี้พรรคภูมิใจไทยตั้งใจเอาไปหาเสียง แต่มันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะกล้าขัดใจ ยิ่งมีปมขยายสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่ ที่พรรคภูมิใจไทยขู่ฟ่อระหองระแหงกันอยู่ ขืนไปขัดใจกันอีกเรื่อง มันจะอยู่กันลำบาก เสี่ยหนูดูเหมือนจะโอบอุ้มบิ๊กตู่แต่เอาเข้าจริงๆคนกดปุ่มของพรรคภูมิใจไทยใครต่างรู้ว่าชื่อเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเวลาเนวินจะดีลอะไรส่วนใหญ่สายตรงไปทางบิ๊กป้อมลองถ้ามีการเจรจาอะไรกันลงตัวพรรคภูมิใจไทยพร้อมเทบิ๊กตู่เหมือนกัน เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์จอมเสียบในตำนานก็ไม่ได้เหนียวแน่นอะไรกับบิ๊กตู่เช่นกันทุกวันนี้อยู่กันแบบเพื่อนกินไม่ใช่เพื่อนตายฉะนั้นบิ๊กตู่ไม่สามารถไว้วางใจใครได้เลยคืนมีการเจรจากันลับหลังรวมหัวกันเปลี่ยนตัวนายกโดยยืมเวทีซักฟอกเป็นเครื่องมือกว่าฝ่ายถูกกระทำจะรู้ตัวคงสายไปแล้ว วันอังคารที่ผ่านมาในช่วงพักเบรกประชุมคณะรัฐมนตรีครม.บิ๊กตู่เลยต้องเรียกรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปสุมหัวกันถึงสถานการณ์หลังจากนี้ถกกันเกิน30นาทีจนไม่มีเวลาให้บิ๊กตู่สั่งการตอนท้ายกระทั่งจะมีหนึ่งในประเด็นที่คุยกันเล็ดรอดออกมาว่ามีข่าวลือว่าสวจะคว่ำกฎหมายลูกฉบับใดฉบับหนึ่งในวาระที่3ซึ่งอาจจะทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะสุญญากาศเพราะจัดการเลือกตั้งไม่ได้ ว่ากันว่าพรรคภูมิใจไทยขายไอเดียต่อท่ออำนาจให้บิ๊กตู่โดยการให้กลับมาใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวเพื่อเพิ่มโอกาสในการเลือกตั้งครั้งหน้าและรัฐบาลจะได้อยู่อย่างสงบไปยันครบเทอมแต่วงหารือแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลยังถกกันไม่ตกผลึกตอนนี้ให้โหวตรับหลักการวาระที่1ไปก่อนเปิดประชุมสภาในเดือนพฤษภาคมค่อยมาว่ากัน ฟังดูเหมือนตลกรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขบัตรเลือกตั้ง2ใบมีผลบังคับใช้แล้วและเพิ่งจะพิจารณากฎหมายลูก2ฉบับเพื่อให้สอดคล้องกันแต่อยากจะกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวมันพิลึกพิลั่น แต่อย่ามองข้ามแผนเหนือเมฆนี้เพราะการคว่ำกฎหมายลูกฉบับใดฉบับหนึ่งไม่ยากเพียงแค่สวไม่ยกมือให้ยังไงก็ไม่มีวันผ่านฉบับใดฉบับหนึ่งแท้งคาสภาอย่างไรก็จัดการเลือกตั้งไม่ได้ประเทศเข้าสู่ภาวะสุญญากาศแน่มีการเตรียมแผนยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวให้กับสภาพิจารณาในสมัยประชุมหน้าเอาไว้เพื่อให้ไปเริ่มต้นพิจารณากันใหม่ใช้ข้ออ้างสารพัดในการกลับไปใช้ของเดิมในการยื่นครั้งนี้ เสียงฝ่ายค้านที่จะสนับสนุนไม่มีปัญหาแม้พรรคเพื่อไทยจะไม่เอาด้วยแน่นอนแต่พรรคก้าวไกลพร้อมยกมือให้เต็มสูบเพราะต้องการกลับไปใช้บัตรใบเดียวมานานแล้วเช็คท่าทีในพรรคร่วมรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคเล็กอื่นๆพร้อมเอาด้วยเพราะบัตร2ใบสู้พรรคใหญ่ลำบากขณะที่พรรคประชาธิปัตย์แกนนำแตกออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ท้ายที่สุดค่ายสีฟ้าจะเอาหรือไม่เอาไม่ใช่ปัญหาเพราะต่อให้ไม่ร่วมแจมแต่ลำพังแค่เสียงจากพรรคที่เหลือก็เกินพอ คนไม่เอามีแค่พรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์บางส่วนเท่านั้น ส่วนท่าทีสวไม่แฮปปี้บัตร2ใบมาตั้งแต่แรก แต่ถูกกดปุ่มให้โหวตเอาด้วยตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญ พร้อมยกมือคว่ำกฎหมายลูก และพร้อมยกมือหนุนหากกลับไปใช้บัตรใบเดียว สถานการณ์ตอนนี้บิ๊กตู่ไม่เหมาะกับบัตร2ใบ โอกาสที่ปฏิบัติการกลับไปใช้บัตรใบเดียวเลยมีสูงลิ่วพฤษภาคมนี้ได้ฤกษ์ฉายละครปาหี่อีกภาค ไม่เชื่อติดตามชม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ